สบายดีทุกคน สบายดีในช่วงแรงๆนะ มาหอเทือนเลยก็ บ่เห็นเมียนะจะได้ออกไปหน้า เฮาบ่ได้เช็ด หานะ ทางสิแกงไก่กินนะทุกคน นี่ไก่ป่าเฮาแหละ เฮ้ยเนี่ยกินเฮาก็หลายเติบอยู่ได้แบ่งกันแล้วก็ได้ นี่ นี่ทุกคน ไก่ นกก็ได้ สองโตนะนกนี่ สองสามตัว นกสามตัวนะ นี่นกสามตัว เอา ต้มน้ำ ให้มันเดือดจังสิเอาไก่ใส่ไปกินข้าวเพลนะพอดีหอดเพลกับคำพอดี ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสี่โมงกว่าๆนะทุกคน ไปแวะอยู่ในไห้ก็กินตำกล้วยนานก็ แสบเบิดท้อง แกงแซ่บๆ ใส่เลย อืมอืม น้ำมันต้องลายมันทุกคนพอดี สดแซ่บๆเลยแกงแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะทุกคนเครื่องปรุงเครื่องยังไม่ต้อง ยังมากมายนะ หิวข้าวแห้งตอนนี้ณเวลานี้ กินยังกับแซ่บไปเบิดน้ำเดือดแล้วนี่ทุกคน พอชีไข่ใบมะขามอ่อน ยุบเข้าไปเลย ปลาแดก ใส่หน่อยหนึ่งนะเพราะว่าไก่เขาเอือบเลย แต่นี่เป็นมิดข้าวสารนะทุกคนไม่เท่าแล้วใส่ข้าวสารปลาแดก จวดเข้าไปเลย พริกผง ใส่ละลายเผ็ดหลด จวดเข้าไปเลย อ่ะวางนี่ก่อน ชูรสทุกคนหรือว่าเป็นนัวนะ จวด โอ้ น้ำไม่ต้องร้ายนะพอดีอุจุเลย ลองชิมก่อน เยี่ยม ผักเด้อ ชิมจากบ้าน ใส่ไปแดกจะหน่อยทุกคน บ่เค็มไปเลย พอใส่แล้วกับเมียนบอนเก่านะทุกคน เมียมาจะหายได้ถ้าว่าบ่เมียนบอนเก่านี่เฮาเฮ็ดสะสาย บ่ได้เด้ เพิ่นหายเด้ เกลือจะหน่อย เอาไปใส่เกลือได้บางอย่าง พาลูกชายออกไปหน้าผม แต่พ่อว่า สุดยอดสมแกงไก่ดิ พอใส่สมพอดีเสียบเลย แกงไก่แกงไก่ นี่ เนื้อแน่นๆเลย โอ้ ยังมันหอนเลย นี่ ไก่พายหนึ่งนะ ตัวนี้เอาไว้ให้เมียยายว่าเพิ่นอยากจำ เอาไว้ให้เมียตัวนี้ เอากินตัวนี้ นี่ เฮ้ยเอามาพี่น้องมา กินข้าวแรงน้ำกันหรือว่าข้าวเพศนะ ข้าวเพศเป็นข้าวแรงเลย บ่ได้มีผักมีหญ้านะเพราะว่าเพิ่นคนบ่ค่อยกินผักกินหญ้าปานใด เมนูเดียวๆเลย อืมคักเลย สุดยอด อืม อืม เอาส้มๆจะหน่อยพิเศษเลย ก็ ให้มันกินมันเนาะ มันแก้วมากินดี ใหญ่เลยเป็นเบาเลยทุกคน กินมันแก้วนะนี่เอามันแก้วให้มันกิน เอาน้ำหวานให้มันกินก่อน นี่นะดีโดรสอันนั้นสตรอเบอรี่ มากินเนี่ยหวานๆนะตัว รักเอาคอลูกชายให้กระหอก มันมาแล้วมันสิหา นี่คือสิบ่ได้ขึ้นเทิงนะทุกคนป่านที่หยุดไว้ก่อนเพราะว่า ในพานใหญ่เกี่ยวเขาเลยในพานละโมเกี่ยวเขา บางทีอาจจะไปซอยในพานละโมเกี่ยวเขาจากเมื่อจากใด เพราะว่าเพิ่นสิยืมจักอันนี้ตัดหญ้าอ่ะจักตัดหญ้าเฮานี่ไปเกี่ยวเขาทุกคนเดี๋ยวไปตัดเขานะ ใหญ่เป็นอันนั้นละได้ทุกคน เบิ่งดูหัวเพิ่น อืม ไม่อยากให้จับไปได้นะ เอาหันครบมือนะเดี๋ยวนี้บ่ครบ มันเคยเลย แต่สผู้อื่นก็ครบคือกันนะ อันนี้มันชินมือเจ้าของมันนะเคยจับเคยบายมันบ่ครบเลย อืม จะได้ตัวหนึ่งเด้ บอกก็เป็นครูเลย อืม อืมคนเนี่ยเหลือมาลิผมมันนี่ อืม เป็นผัวเลย ประมาณสี่เดือนนะทุกคน นับจาก ที่เฮาได้ฮะประมาณสี่เดือนนี่แหละเฮาก็บ่จื้อกันเนาะตอนคลิปที่เฮาได้เฮาบ่อยบ่ฮู้ว่า ตอนใดนะจื้อได้แต่ว่า ช่วงอันนี้แหละช่วงเดือนห้าเดือนหกนี่แหละ ใหม่นะ นี่ มาได้ทุกคนหามาหลายอยู่เด้ พอได้ต้มกิน ส่วนตอนนี้ มองผักบุ้ง กล้วย กล้วยเอามาไว้ก็ให้ก็ห่อ ต้มน้ำใหม่ทาเมียก็ทุกคน นี่ ต้มน้ำใหม่ก่อน นี่อันใหญ่ๆเลย เต็มหม้อเลย เต็มหม้อหนึ่งเลยทุกคน เขาอาศัยน้ำตาลแสบทุกคน มันออกหวานๆเมื่อสิลองนะ น้ำตาลทุกคน มันจะเป็นหวานอันนั้น หวานอันใหม่จ้ะ ยังกินได้ มากับไผ ฮะ ได้แม่จ้ะ ฮะ แม่จะไปใส่ หืมจะมาแต่ใส่ มาดู ฮะ จะมาแต่ใส่เลือดแตกเลือดแตน วันนี้พ่อแพงเนี่ย พ่อหอมเนี่ย มาพ่อหอมเนี่ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยแม่น จะแม่น เป็นได้น้ำมันตกฮะโอ้ เต็มหม้อเลยทวน ไปเข้าไปนอนอาบน้ำเลยก็ได้อ่ะทวนมานี่ สำหรับวิดีโอนี้ก็จะขอจบเพียงแค่นี้แหละจะได้กะขอบคุณขอบใจหลายๆนะที่ติดตามรับชม โอเคถ้าติดตามคลิปต่อไปทุกคน